สวัสดีค่ะ อาจารย์ยุภาวรรณนะคะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะคะบพิตรพิมุขจักรวรรดินะคะ ก็คือวันนี้จะนำเสนอในเรื่องของการสอนแบบ CBL 5 ขั้นตอนเนี่ยนะคะ ก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยเราเริ่มจากการที่พานักศึกษาลงพื้นที่ชุมชนโดยรอบของมหาวิทยาลัยนะคะ โดยที่ใช้ Google Map แล้วก็ใช้ Map ที่หลังจากที่เราเคยทำงานวิจัยกันมาในพื้นที่ เราก็ใช้สื่อพวกนี้มาช่วยสอดแทรกในการเรียนการสอนนะคะ อย่างเช่น อย่างตัวนี้เป็นการท่องเที่ยวเราทำแผนที่ชุมชนในเรื่องของ ไชน่าทาวน์นะคะ แล้วก็จะมีจุดที่เป็นจุดสำคัญไม่ว่าจะเป็นทางด้านศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็ จุดเช็คอินในเรื่องของร้านอาหารที่เป็นที่รู้จักในพื้นที่นะคะ รวมทั้งจะมีวัดเนี่ยในพื้นที่ของเราก็จะมีวัดอยู่หลักๆนะคะ ก็คือวัดของศาสนาพุทธ แล้วก็จะมีวัดของทางเวียดนาม แล้วก็จะมีทั้งโบสถ์ แล้วก็มีทั้ง ศาสนาของทางซิกอยู่ด้วยนะคะ ในพื้นที่เราจะมีความหลากหลาย มีในเรื่องของความเป็นพหุวัฒนธรรมค่อนข้างจะสูงนะคะ ในขั้นที่2เนี่ยเรา พานักศึกษาลงชุมชนเนี่ยก็คือนักศึกษาก็จะได้ใช้กระบวนการในขั้นที่2ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์สภาพของพื้นที่ชุมชนนะคะ แล้วก็ เขาก็จะรวมกลุ่ม นักศึกษาจะมีลักษณะของการรวมกลุ่มในเรื่องที่กลุ่มในเรื่องที่เขาสนใจในเรื่องเดียวกัน เขาก็จะรวมกันมาปรึกษาพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้อันนี้จะเป็นพื้นที่ที่เราพานักศึกษาไปลงในชุมชนของบ้านบาทนะคะ เป็นชุมชนที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยนะคะ step ที่3ของเราเนี่ยก็หลังจากที่เราให้เด็กลงชุมชน เด็กก็จะมีจริงๆ step ที่3เนี่ยเราใช้ตั้งแต่สัปดาห์ที่5จนถึงสัปดาห์ที่13ในกระบวนการสอนนะคะ ก็คือเราให้เด็กลงชุมชนแล้วเอามาพูดคุยกันในห้องเรียนรู้ร่วมกัน เสร็จหลังจากนั้นก็เขียนโครงการลงไปทำกับชุมชน พอลงไปทำชุมชนเนี่ยมันมี feedback โครงการ มีลักษณะแบบไหนบ้าง ก็คือชุมชนได้รับผลกระทบแบบไหนบ้าง ก็มี feedback ซึ่งกันและกัน แล้วก็เอา feedback นั้นมาปรับปรุงแก้ไข แล้วก็ดำเนินการต่ออีก step หนึ่ง ซึ่ง กระบวนการที่3เนี่ยจะมี ขั้นตอนค่อนข้างจะ ขั้นตอนที่3เนี่ยเราจะมีสัปดาห์ที่เรียนรู้ร่วมกันเนี่ยอยู่หลายขั้นตอนเหมือนกัน ก็คือตั้งแต่สัปดาห์ที่5จนถึงสัปดาห์ที่13ของการเรียนการสอนของเด็กๆนะคะ อย่างภาพก็จะเป็น เด็กๆลงไป มีส่วนร่วมในเรื่องของ ทดลองทำบาตรนะคะ อันนี้คือเด็กก็จะได้เรียนรู้รวบรวมข้อมูล แล้วก็ได้มีการพูดคุยได้มีการสังเกตชุมชน โดยเราก็จะมีหน้าที่เป็นแบบ แนะนำนะคะ แนะนำเด็กแล้วก็สรุปไอเดียบางอย่างของเขาเพื่อให้เขาเกิดการวิเคราะห์ แล้วก็เราก็กระตุ้นแล้วก็จูงใจให้เขานะคะ อย่างอันนี้เป็นกระบวนการในเรื่องของการทำบาตรนะคะ step ที่ 4 นะคะ การนำเสนอหลังจากที่เขาทำโครงการในขั้นที่ 3 มีการลงพื้นที่พูดคุยรวบรวมข้อมูลแล้วปุ๊บจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนที่ 4 เนี่ยเป็นการนำเสนอ โครงการหรือกิจกรรมที่เขาได้ทำมา แล้วก็เราก็เอามานำเสนอแบบเนี้ยในชุมชน อย่างตัวนี้เป็นการแก้ปัญหาในเรื่องของ พื้นที่ บริเวณรอบคลองที่มันมีปัญหาเรื่องน้ำเน่าเสีย แล้วเราเปลี่ยนพื้นที่ทางสำนักงานเขตได้เปลี่ยนพื้นที่เป็น street art นะคะ ก็คือมีการนำเสนอในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมเข้ามา อันนี้เราก็ให้เด็กเป็นตัวอย่างให้เด็กในการที่จะทำโครงการ เพื่อแก้ไขปัญหาบางอย่างในชุมชนนะคะ step สุดท้าย step ที่ 5 step ที่ 5 เนี่ยในเรื่องของการประเมินผลโครงการเนี่ยเราก็ใช้วิธีการก็คือชุมชน อย่างคุณป้าสองท่านเป็นผู้นำชุมชนนะคะ ก็ให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการประเมินโครงการของนักศึกษา นอกจากนักศึกษาจะประเมินตัวเองแล้ว มีเพื่อนๆร่วมประเมินแล้ว ยังมีชุมชนแล้วก็หน่วยงานในพื้นที่เข้าร่วมในเรื่องของการประเมินด้วยนะคะ ซึ่ง step ขั้นตอนเนี่ยก็จะมีรายละเอียด detail ย่อยๆตามตัว แผนการสอนนะคะ เดี๋ยว ให้ดูคร่าวๆนะคะ อย่างตัวเนี้ยใน step แรกเนี่ยมันจะสอดคล้องกับเนื้อหาที่เราสอนก็คือ เนื่องจากวิชาที่นำเสนอเนี่ยมันเป็นวิชาในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคม คาบแรกมาที่เราให้เด็ก เรานำเสนอในเรื่องของกระตุ้นความสนใจ step แรกนะคะ ก็คือใช้สื่อมัลติมีเดียที่เมื่อกี้ที่ได้โชว์ไปก็คือเป็นเรื่องของแผนที่ชุมชนเนาะคือเนื่องจากเนื้อหาใน part แรกเนี่ยมันเป็นเรื่องของปรัชญาในการดำเนินชีวิต ของบุคคลก็คือตัวนักศึกษาเนี่ยแหละค่ะ เราก็เลยใช้วิธีการว่าให้เขา เรียนรู้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตของคนในชุมชนนี่แหละค่ะ step ที่ 2 เราพาเด็กนักศึกษาลงพื้นที่ มันจะไปสอดคล้องกับหัวข้อในการสอนก็คือ เป็นเรื่องในเรื่องของการสร้างทัศนคติ การเปลี่ยนแปลงทัศนคติ การใช้ทัศนคติในเชิงบวกในการใช้ชีวิตของเรานะคะ อันนี้ก็ อาจารย์ก็จะมีหน้าที่ในการสรุปเชื่อมโยงเนื้อหาให้เข้ากับเนื้อหาที่เราสอนด้วยนะคะ แล้วขั้นตอนที่3เนี่ยขั้นตอนที่ 3 ที่เมื่อกี้จะบอกว่ามันจะเป็น ขั้นตอนที่ใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้ที่ค่อนข้างจะนานก็คือใช้ตั้งแต่สัปดาห์ที่ 5 จนถึงสัปดาห์ที่ 13 เพราะว่าเนื่องจากเราให้เด็กเข้าไปเก็บข้อมูลในพื้นที่ แล้วก็พูดคุยกับชุมชน ดังนั้นมันจะมี feedback กลับมาตลอด เราให้เด็กลงครั้งหนึ่งก่อน แล้วก็เอามาอภิปรายร่วมกันในห้องเรียน เพื่อหาแนวทางที่ดีที่สุดในการที่จะแก้ปัญหา แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ให้เด็กกลับไปที่ชุมชนอีกรอบ เราจะทำแบบนี้2รอบนะคะ เพื่อให้มีการ discuss กันในห้อง มีการใช้กระบวนการคิดกันในห้อง ค่ะ อันนี้ก็ยาวนานหน่อยนิดนึง step ที่ 3 ต่อไป เป็นขั้นตอนที่ 4 ขั้นตอนที่ 4 เนี่ยจะเอาไปไว้ในหัวข้อการเรียนการสอนในเรื่องของ การทำงานเป็นทีมนะคะ ก็คือหลังจากที่เขาลงชุมชนมาทั้งหมดเนาะ มันก็จะทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าการทำงานเป็นทีม การเป็นผู้นำ การเป็นผู้ตาม การทำงานร่วมกันเนี่ยมันแน่นอนมันจะมี conflict ดังนั้นเขาจะแก้ปัญหาตัวนี้ได้ยังไง ซึ่งกระบวนการทั้งหมดจะอยู่ในขั้นตอนของ CVL กระบวนการคิดวิเคราะห์จะอยู่ในขั้นตอนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 5 ของเราก็คือจากที่เล่าก็คือเราจะให้เด็กนำเสนอโครงการอยู่ในพื้นที่ของชุมชน เพื่อให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการประเมินร่วมกับอาจารย์ แล้วก็เพื่อนๆนักศึกษาด้วยกันว่าโครงการไหนแก้ปัญหาได้ดี แก้ปัญหาได้เหมาะสมตามความต้องการของชุมชนพื้นที่ แล้วสัปดาห์สุดท้ายในการเรียนการสอนของเราเนี่ยมันไปจบเนื้อหาในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็ในเรื่องของจรรยาบรรณในวิชาชีพ ดังนั้นกับเนื้อคาบสุดท้ายเราจะให้เด็กเนี่ยมา ร่วมกันสรุปโดยใช้ความรู้ที่มีทักษะแล้วก็คุณลักษณะต่างๆที่เขาได้มาจากในการลงพื้นที่นะคะ ใช้กระบวนการทั้งหมด 5 ขั้นตอนเนี่ยเขาได้อะไรมาบ้าง อย่างเช่นในเรื่องของการปลุกจิตสำนึกในเรื่องการมีส่วนร่วมกับชุมชน หรือแม้กระทั่งในเรื่องของกระบวนการคิดอันนี้ได้จาก skill ต่างๆที่ลงพื้นที่นะคะ แล้วก็ไม่ว่าการ ป้องกันหรือการยับยั้งคือชุมชนเนี่ยจะมีหลากหลายปัญหาเนาะสิ่งหนึ่งที่เขาจะเจอแน่นอนในพื้นที่ใกล้เราจะมีปัญหาเรื่องสินค้าลิขสิทธิ์ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ทางเดินรถ แล้วก็จะมี สิ่งกีดขวางไปวางอยู่ เพราะว่าเนื่องจากในพื้นที่เรามีร้านค้าค่อนข้างจะเยอะ กระบวนการทั้งหลายทั้งปวงพวกนี้จะเกิดขึ้นจากการที่เด็กนักศึกษาได้ลงพื้นที่แล้วก็ลงชุมชน ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เราปรับกระบวนการ CVL เอามารวมในวิชาของการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมนะคะ แล้วก็ในกระบวนการทั้งหมดของ CVL เราก็พยายามสอดแทรกในเรื่องที่เป็นการละเมิด พวกลิขสิทธิ์หรือกฎหมาย หรือการในเรื่องของการหรือการเห็นปัญหาที่เกิดจากการทุจริตคอร์รัปชันเข้าไปในตัวเนื้อหารายวิชาด้วยนะคะ ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดก็ขอขอบคุณทีมงานนะคะที่จัดทำโครงการนี้ขึ้นมา ซึ่งก็ได้รับประโยชน์แล้วก็ได้เอาความรู้ขั้นตอนของ CBL 5 ขั้น เอาไปใช้ ในกระบวนการเรียนการสอนจริงๆ ก็ขอขอบคุณ ทีมงานที่ได้ดำเนินโครงการนี้มา แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายสัปดาห์นะคะ ซึ่งก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงในการที่ มาให้ความรู้เทคนิคการสอนในรูปแบบใหม่นะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์วิริยะเป็นอย่างสูงนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ